สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะทุกคน วันนี้จะมีแนวทางของเจ๊หน่อยคลองหาดนะคะ แอดหาไม่เจอแล้วตอนนี้เจอแล้วนะ ขอบคุณ FC ที่คอมเมนต์มานะคะ บอกว่า ไม่ต้องเขียนตัวเลข ให้เอาใบที่เขาให้มาเนี่ย คือเอาตัวเลขที่เขาให้มาแบบเนี้ย ลงไปได้เลยนะ บางทีมันก็ตัวเล็ก บางทีมันก็ตัวใหญ่นะทุกคนเนี่ย นะคะ เนี่ย ก็แล้วก็อีกอย่างเนี่ยแอดจะเก็บสถิติเอาไว้ว่าของใครเข้าของใครไม่เข้าจะได้มาเอามาดูในงวดหน้านะคะ เข้าใจตรงกันนะคะแอด ต้องการจะทำแบบนี้คือคิดมาตั้งแต่แรกแล้วนะคะ คิดไว้ตั้งแต่แรกแล้วนะ วันที่16เดือน5ตั้งใจจะทำแบบนี้นะคะ จะทำแบบเขียนตัวเลขนะคะ เพราะว่ามันจะได้เก็บไว้ได้ เพราะถ้าหากว่า เอาข้อมูลมาลงแล้ว แอดก็ต้องลบคลิปเลยค่ะ เพราะว่า เมมมันจะเต็มนะ แอดใช้โทรศัพท์มือถืออย่างเดียวนะคะ เจ๊หน่อยคลองหาด จริงๆคลองเขาเขียนรอเรือ ถ้าคลองจริงๆมันต้องเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวจะให้ดูเขาเขียนมานะ เจ๊หน่อยคลองหาด เนี่ย เขาเขียนเป็นรอเรือ เจ๊หน่อยคลองหาด งวดที่แล้วเข้า1617แล้วเลขตัวที่เขาเน้นด้วยนะ16 17 18แล้วก็เขาเน้นมาที่17เขาเลขเขาเน้นมันหลักหน่วยอ่ะเลข7งวดนี้ให้อะไรอ่ะ วิ่ง1วิ่งบนล่าง เด่นมี เอานี้เป็นเด่นแล้วกันนะ 190นี่เป็นเด่นแล้วกัน เช้ามาเสียงไม่ค่อยมี <coughs> กินน้ำไปเป็นขวด วิ่งบนล่าง วิ่ง บน วิ่งบนล่าง เลข1จับคู่มี 14 04 05 15 95 96 96 16 06 ตัวสุดท้าย 94 วงเล็บ ไม่ใช่วงกลม 14 เน้นให้3คู่ค่ะ เน้นให้3คู่นะคะ วิ่งบนล่าง อันนี้เด่นบนล่างนะคะทุกคน190 190นะคะ เลข3ตัวนี้แล้วเขาก็มาจับคู่14 04 05 15 95 96 16 06 94 เน้นเน้นหนักหนัก14 04 94เอาง่ายๆก็คือเด่น4เนี่ยมี4ทั้งหมดเลยนะคะ แคปหน้าจอไว้ค่ะ มาตามต่อแอดต้อยบ้านนาค่ะแอดต้อยบ้านนานะคะ เข้ามาแล้ว2งวดอันนี้งวดที่ออก97นะคะนี่ ออก97นะคะ แล้วงวดที่ผ่านมา เข้า1771นะคะ มาดูงวดนี้ กันว่ามีตัวไหนบ้างนะตัวเล็กนิดเดียวเอง เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย แอดก็ตาไม่ค่อยจะดีแก่แล้วค่ะ อยากทำอะไรเองบ้างเพราะว่า <coughs> อยู่บ้านเฉยๆมันเหงานะคะ ลูกก็โตหมดแล้วค่ะ ป้าไม่มีคอม ทำคอมไม่เป็น มีลูกน้องเต็มบ้านแต่ไม่กล้าใช้ใครหรอก ทำเองจะสบายใจกว่า มีคนคอมเมนต์มาว่าป้าไม่มีคอมมั้ง ก็ไม่มีคอมอะไรไม่ทำคอม อยากทำมือถือเข้าไปตรงไหนก็ได้หมดเลย พกไปได้ทุกที่นะคะ ไม่จำเป็นต้องอยู่บ้าน ล่างให้มา มี 19 42 09 59 29 14 49 อะไรอะ 84 นี่นะคะ อันนี้เขาเน้นล่างนะคะ อันนี้เน้นล่างเนาะ มี 19 42 09 59 29 14 49 84 มาดูซิว่า สองเจ้านี้สองอาจารย์เนี้ยมาตรงกันอยู่ตัวไหนนะ มี 14 ตรงกันแล้ว 14 49 ตรงกับตัวเน้นด้วยนะ ตรงกับตัวเน้นเลยนะทุกคน แล้วมีอะไรอีก 14 49 84 96 19 ตรงกันอยู่2ชุด ตรงกันอยู่ที่2ชุดนะคะนี่ค่ะ ลืมเขียนแอดต้อยบ้านนา แอดต้อยบ้านนานะคะ แอดต้อยบ้านนา เข้าดีเดินบ่อยอยู่นะทุกคน น่าติดตามอยู่นะคะ ติดตามดูค่ะ ลองดูว่าเทียบดูว่าเจ้าไหนชนกับอะไรนะ อันนี้ของเขาบนล่าง เจ้านี้บนล่าง อันนี้ล่างอย่างเดียว นี่ล่างอย่างเดียว งวดที่แล้วเข้า 71 อันนี้บนล่าง แต่ชนกันที่ 14 กับ 49 14 กับ 49 นะทุกคนนะ อันนี้ 09 มีไหม นี่ไม่มี 09 มี 06 59 อ๋อ 59 ก็ชน 59 ก็ชน แต่เขาไม่ได้เอาเป็นตัวเด่นนะนี่ 59 ชน แต่เขาไม่ได้ เจ้านี้เขาไม่ได้เด่น 94 โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอบคุณที่ติดตาม กดไลค์ กดแชร์ แนวทางรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันใดๆ ทั้งสิ้น สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ